สวัสดีครับแฟนคลับ FC รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครมานี่มาในสุด สีพิษแปลกๆกันเด้อว่าเป็นชุดฟอร์ม ร้านเพราะว่าฝนตกเสมอฝนตกดีขนาดสกลนครครับตกขากตกแน่จนผมหมดเวลาซักผ้าตากผ้ากะบ่แห้งเอามื้อนี้บ่แห้งกะยากครับบ่สนใจเสื้อผ้าแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มี รถใหม่มานำเสนอครับ ราคาเดี๋ยวบอกราคาก่อน 199,000 บาทครับ HONDA Civic ปี 2009 จด 2010 ครับ ตัวนี้เป็นตัว ไฟโดนัทนะ ไฟเดียวไฟโดนัท 1.8 S นะครับ 1.8 S นะครับตัวนี้ เบิ้งก่อนตัวนี้ราคาโคตรคุ้มเลยบอกเลยว่า 199,000 โอ้เป้ายากแต่เราราคาเพิ่มประตูความรับมันก็เห็นมันมืด กำ ตูเลือดอัตโนมัติ ล้อแม็กครับล้อแม็กยางสวย แล้วก็ยางใหม่ด้วยนะครับ นี่คันนี้ สิ่งที่ให้มาครับ นี่ล้อแม็กเฉพาะล้อแม็กนี่ราคา 3-4 หมื่นนะสามารถเช็คดูได้ในเน็ตนะครับยี่ห้ออย่างบัวดีผมก็อ่านบอกซ้ำตกภาษาอังกฤษ เบิ่งเอาเดี๋ยวถ่ายรูปภาพนี้ให้เบิ่งนะครับ เป็นตัว 1.8S นะครับ ตัวนี้ปี 2009จบปี 2010 นะ ตัวนี้ครับ สเกิร์ตมีให้รอบคันครับ จัดส่งให้เรียบร้อยสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์แต่ว่าค่างวดนะจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ เกือบได้ 5,000 พุ่นละเนาะเพราะว่าตัวนี้จะส่งได้แค่ 60 งวดนะครับ ส่งได้แค่ 60 งวดเด้อนะครับ อ่ะเบื้องข้างหลังครับ เป็นไฟเลี้ยวไฟโดนัท เนี่ยเป็นรุ่นที่วัยรุ่นเขาชอบมากเลยนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยสำหรับไปแต่งคือสภาพนี่ก็คือสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวตากล้องรออยู่นี่จะเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนนะครับ นะเบิ่งดากครับเบิ่งความเดิม เดิมทุกจุดนะครับ เดิมจริงๆครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงอีกนะครับ ยางอะไร ถาดรองยางอะไร เนี่ยยางอะไรขีดแดงยังอยู่ครับ ไม่เคยเอาออกมาใช้เลย แต่ตัวนี้ก็ไม่เคยแกะมาใช้เลย เดิมๆเลย ทุกอย่างครบนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไฟไหม้พลิกคว่ำน้ำท่วมลอยน้ำอะไรแน่นอนมีแต่ฝนตกห่ำนะครับ แค่นั้นละเนาะสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้ครับอันนี้ สวยครับสวยดีครับ 199,000 บาทนะครับ เบาะภายในนะครับ เบาะหลังสวยๆครับเป็นเบาะ ผ้านะครับเบาะผ้านะครับ ตัวสวยๆกันเลย อันนี้สิเบิ้งอยู่บ่ถ้า มาเบิ้งรถอยู่ร้านแล้วแกะมาเบิ้งบ่มีตะคงตะเข็บ ผมเอาเงินจะบาทส่งเขารถคืนพร้อมตะเข็บอยู่ครบนะครับรถเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนไม่อยากแกะให้ดูพอแกะแล้วแกะครับผู้นั้นมากับผู้นี้กับแกะผมกับแกะสน่อยยางมันซึกครับยางมันซึกประตูปิดบทสนิทลมมันเข้านะครับเบื้องภายในนะครับ ลงเบื้องภายในครับเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนี่ปรับ วิทยุโหมดวิทยุขึ้นลงได้นะครับเปลี่ยนวิทยุได้นะครับตัวนี้ เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่140,000นะครับ ไมล์140,000นะครับสติ๊กเกอร์ครับอยู่ครบนะครับนี่นะครับอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับรถเดิมๆนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับ ราคา 199,000 บาทนะครับพร้อมลงแม็ก ครับลงแม็กให้อย่างสวยเลยแต่งให้อย่างสวยพร้อมซิ่งเลยนะครับ ห้องเครื่องครับเบิ่งห้องเครื่องครับเห็นบ่ครับสะอาดสะอ้านสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่รถเดิมๆครับหน้าคานหน้าเดิม นี่เดิมนะครับนี่ทุกจุดเดิมนะครับสวยๆนะครับ สนใจนะครับมาเบิ่งรถได้ที่แจ็คออโต้คาร์สกลนครสาขาตรงข้ามห้างไทยวัสดุสกลนครนะครับสาขาตรงข้ามห้างไทยวัสดุสกลนครนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมครับ 088-313-8406 นะครับ 088-313-8406 Honda Civic ปี 2009.2010 ครับคันนี้ สนใจมาจัดมาต่ำครับราคา 199,000 บาทครับ